โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเกมเมอร์นะครับ หนาว ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดผมแล้วนะก็จะเป็นวัน 24 มีนาคมนะ 2565 นะก็เป็นอีกปีนึงนะที่ ก็เหมือนปีเดิม แต่ปีนี้ก็ รู้สึกว่ามันจะร่าเริงกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาแสงมาในวันละ อันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะดูดิโอ้ อันนี้ก็เตรียมตัวจะไปวัดก่อนนะไปทำบุญนะโอ้ เขาเกิดก็เราไปทำบุญนั่นแหละ ว้าว นี่เราไปเวลา 6:30 ตอนเช้า ผมตื่นตั้งแต่ตี 5แม่บอกว่าตื่นเช้าๆหน่อยจัดไปเลยลูกจะให้ตื่นตี 5ตามจริงก็ตื่นตี 4นะเมื่อคืนนอนกี่โมงวะ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะก็นอนแล้ว ก็วันนี้นะมีแผนจะไปไหนบ้างก็ ไปเที่ยวนะแล้วแต่ครอบครัวพาไปนะว่าไปไหนบ้างนะเดี๋ยวเรา ก็รอติดตามชมกันเลยนะว่าเราไปไหนกันบ้างนะตอนนี้ หนาวหนาวมากเลย หรือว่าตอนนี้ อาทิตย์จะขึ้นแล้วแต่ว่าผมอยู่ใต้ร่มไม้นะมันก็เย็นๆหน่อยดูดิ ต้นไม้เต็มเลยข้างบ้านเนี่ย เย็นมาก แต่มันไม่เย็นเท่าไหร่นะ ก็พอรับได้ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราก็ขอตัวไป ทำบุญที่วัดกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ <coughs> มาถึงที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราขอตัวไป ทำบุญตักบาตรกันก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละเดี๋ยวเราขอไป ทำบุญกันก่อนนะ โอเค ไปเลยตอนนี้อากาศคือดีมากเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วก็ ไปเที่ยวกันต่อนะไม่รู้ไปไหนบ้างนะ ไปตามชมกันเลยไป แล้วก็มาถึงเซ็นทรัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> และนี่ก็คือคุณแม่เลยเนี่ย คุณแม่อยู่ประมาณนี้นะทุกคนก็ เดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปกิน MK กันก่อนนะ ว้าวเมื่อกี้เราไปดูกีตาร์มาแล้วนะ ราคาก็ประมาณ 5,000 วะ อันนี้ก็คือคุณแม่เป็นผู้จ่ายตังค์นะ ผู้จ่ายตังค์เดี๋ยวเราก็ให้กิน MK นะ โอเคเราถึงร้านแล้ว เดี๋ยว ขอตัวไปกินอาหารก่อนนะนี่คุณแม่นะ ก็ผู้เลี้ยงเหมือนเดิมนะ อาจารย์แม่นะไปอยู่นี่ โอเคไป อาจารย์แม่สิวเนี่ยลดมากนะเนี่ยแม่นอนดึกนะแล้วทุกคนเดียวดูดิ แม่นอนดึกนะทุกคนดูไม่ต้องดราม่าเลย นี่นะก็ เปิดไล่กล้องสดนะ นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าในร้านแล้วนั่นแหละ นี่ไม่ต้อง โอเคตอนนี้ของก็มาแล้วนะเดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะแล้วค่อยไปซื้อกีตาร์นะอาจารย์แม่เหมือนเดิมนะ อาจารย์แม่ผู้เลี้ยงนะบายกินกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนี่ เมื่อกี้ก็ไปซื้อกีตาร์มาเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนน่าจะได้เห็นนั่นแหละ แต่น่าเห็นไม่มากนะเพราะผมถ่ายนิดเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูกีตาร์กันเลยนี่นะก็จะเป็นยี่ห้อ ยามาฮ่า F310 เนี่ยนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยากได้มานานแล้ว นี่อันนี้ก็ ดูไว้เต็มๆเลยว้ายเฮ้ย ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ตามจริงมันไม่แกะมาได้เลยนะพอดีแม่ให้ถ่ายรูปที่เซ็นทรัลก่อนนะก็เลย แกะออกมาตามจริงมันจะมีสกอตเทปอะไรรัดเต็มเลยนะ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็เอาผ้าห่มผ้าหุ้มเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ นะนี่เดี๋ยวก่อนอันนี้สายเนี่ยราคา 4,900 บาทนะของ Yamaha มาเดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกก่อน เขาตั้งสายยังไง เดี๋ยวนะ โอเคเขาน่าจะยังไม่ตั้งสายมาให้เราทีนะเดี๋ยว ผมขอตัวไปตั้งสายก่อนนะเรา เข้ามารีวิวค่อยมารีวิวใหม่อีกทีนะเดี๋ยว ขอไปตั้งสายก่อนนะเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะ บาย โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็อีกวันหนึ่งแล้วนะ ก็เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของผมนะก็วันนี้เป็นวันที่2นะ ของก็ที่พ่อสั่งมาให้ก็เพิ่งมาถึงนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะนี่ มันสดร้อนๆเลย แกะ แล้วก็แกะ ว้าวแกะเลย แกะหมด ไม่ได้ใช้มีดเล่มโตแล้วนะ เปรียบเป็นกรรไกรบ้างรู้สึกว่าการใช้มัน โอ้ย โอ้เจ็บมือ เมื่อกี้เพิ่งเล่นกีตาร์มาทุกคน บอกเลยว่า สายเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว แกะแล้ว สายเนี่ยพอดีว่าผมตั้งไว้แข่งนะสายกีตาร์เนี่ยก็คืออย่าให้มันชินนะ ถ้าแบบปรับเป็นสายอ่อนหรือว่ายังไงอะเวลาเราเล่นไป อยากจะปรับให้สายแข็งเนี่ยมันไม่ชินไง คือเราต้องทำเป็นสายแข็งไว้ก่อนนะสำหรับตัวผมนะ ก็กีตาร์เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วไอ้กีตาร์นะก็ได้มาแล้วนะ นี่ก็จะเป็นรถโมเดลนี่ อันนี้ก็จะเป็น Nissan GTR R35 นะทุกคน ว้าว เอ้ยเดี๋ยวนะ มันเปิดท้ายไม่ได้เหรอ อุ้ยเสียดายเปิดท้ายไม่ได้ นี่ ไป ว้าวว้าวว้าว ว้าวนี่นะ สองตัวนี้ก็จะเป็นสเกล1:24ใช่ไหมเออใช่ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น Lamborghini Aventador เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับของผมเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว SV นะนี่ Lamborghini Aventador LR 700-4 เอ้ย อ้าว M 750เหรออ๋อ 750-4 SV ไม่ใช่ SVJ นะ เดี๋ยวเรามาแกะดู GTR ก่อนเลยอันนี้ GTR ไหนกัน อ๋อนี่ อยู่ตรงนี้ แกะ นี่ก็จะเป็น GTR นี่ เป็นโมเดล Nissan GTR นี่ เดี๋ยว ก่อนนี่ประมาณนี้ วิ่งหลังเปิดได้บ้างนี่ มันมีรูให้เปิดยังไงวะ ไม่รู้อย่าพยายามเลย โอเคเลี้ยวได้ ตัวนี้เลี้ยวได้นะเดี๋ยวเราเอาออกกันเลย ก็มีไขควง ไม่มีไขควงนะ ก็แกะออกมาก่อน ต้องระวังอันนี้ อุ้ย Nissan GTR สเกล 1:24 ละเอียดเขาทำมาดีนะดู ไม่มีที่เปิดอะไรแบบนี้หรอ แกะมาแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ แกะมาแล้วนี่เราก็สามารถเลี้ยวได้นะเป็นแบบตัวสปริงหรือเปล่ามีสปริง ใช่มีสปริงดึงกลับ แต่อย่างเดียวคือไฟท้ายเปิดยังไง เดี๋ยว หาที่เปิด นี่ว่าเปิดปุ๊บแล้วหักปั๊บอันนี้ไม่เอานะ เกียร์1:24นะนี่ ประมาณนี้ไปต่อ ว้าว ว้าว เปิดมาแล้ว เปิดมาไฟท้ายหลุดอันนี้ไม่เอานะ นี่ ก็จะเป็น Lamborghini นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว นะ Lamborghini ไอ้รู้สึกว่าไอ้ เสียงปั๊มน้ำดังอีกแล้ว นี่ไอ้ทุกคนคือตรง ดูดีนะตรงเนี้ย คือเขาทำมาเหมือนเป็นผ้าลายคาร์บอนนะเลย น่าจะเป็นลาย F1 มั้ง นี่นะตรงวิงหลังก็ได้เนี่ยสปอยเลอร์ ว้าวเขาทำมาดีนะเว้ย ก็งานดีงานดี โอเคโอเค แล้วเรามาแกะดูข้างในกันเลยโอ้ย เนี่ยก็1:24ใหญ่นะ ตอนนี้เป็นปีกนกเปล่า เป็นปีกนกโอเค ปีกนก ด้านในก็จะเป็นคาร์บอนนะนี่ เห็นไหมนี่มันเป็นคาร์บอน ว้าวว้าวว้าว เท่เท่เท่ ก็โอเคเลยแหละ ในระดับหนึ่ง ตรงนี้เขาเป็นลาย paint โอเคนะ ถามคนเดียวเลยนะ กระโปรงหลังเปิดแบบนี้ เอามาสิ โอเค แน่นอนนะ แล้วเมื่อกี้นี่ขึ้นชื่อความแรงอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง V12 นะ นี่ด้านหลังนี้เปิดมาดูแล้วนี่เป็นเครื่อง V12 ใช่ ตัวนี้มี ถือว่ารายละเอียดสูงนะ ใช่เขาเก็บรายละเอียดดีมาก ถือว่าโอเคเลยแหละ นี่ไอแผ่นข้างหลังนี่ไอที่ว่าที่เขาแบบว่าเอาไว้โชว์เครื่องอ่ะ ไอเปลือกเนี้ยคือของจริงแม่งกี่แสนมาจำไม่ได้แล้ว นี่ว้าวปิดไปเลย นี่ ก็จะประมาณนี้นั่นแหละ น่าไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ประมาณนี้แหละ ว้าวนี่1 ต่อ 21 1 ต่อเท่าไหร่วะ Lamborghini 1เท่าไหร่ ข้างกล่องเขียนแล้ว น่าจะ24ทั้งคู่นั่นแหละ ใช่ ถือว่าสองคันนี้เนี่ย เป็นค่ายที่แบบว่ายังไงอ่ะ เป็นค่ายคู่แข่งกันเลยแหละ เฮ้ยอันนี้มันเลี้ยวได้อิสระนี่ ใช่พวกนี้เลี้ยวได้อิสระดูดิ มันหมุนได้อิสระ ว้าวโอเคนะ นี่นะค่ายกับกระทิงดุแล้วก็ค่ายก็ซิลล่าก็จะมารวมตัวกัน ก็เป็นประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ของขวัญวันเกิดแล้วก็ ก็ได้ทั้งมีสารอย่างที่ให้กันก็ มีกีตาร์โปร่งนะที่ไปถ่ายคลิปแล้วก็ให้ดูเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็ของมาส่งก็จะเป็นรถโมเดลนะทั้งสองคันเนี่ย ก็จะเป็น GTR แล้วก็ Lamborghini Aventador LR 750 SV ใช่ ติด SVJ ตลอดอันนี้ก็จะเป็น SV นะเนี่ย SV ถ้าเป็น SVJ ก็เขาจะเขียนตรงนี้นะเป็น SVJ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้คันนี้สวยนะมันสวยกว่า SVJ นะเพราะหน้าเนี่ย มันเป็นหน้าแบบนี้ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันเกิดปีนี้ก็ ถือว่าโอเคนะผมชอบนะได้ของขวัญด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ